อืม อืม
เอาผักสลัดหน่อย
ต้องซดน้ำด้วย มัดพาเพลินสวัสดีจ้า
มัดพาเพลินสวัสดีครั บผม
มือนี้มาแพ็คคูค่ะพี่น้องแทนแทน <laughs> นำนำเสนอนักแสดงนักแสดงชายเพิ่งกล้าออกจากกล้องพี่น้องมากินส้มตำน้ำกันค่ะ
<laughs>
อืมมื้อนี้เป็นตำซัมมะปีซัมมะปีมันยังแน่มีตีนกับกุ้งจ้ะเหมือนใส่แครอทมาพร้อมพี่น้องมาจ้ะพัดที่นี่
ขอเสิร์ฟน้ำก่อนนะ
อ่ามาเลยอืม
อืม
อืม พี่น้อง ตำทีนเน้นๆ มาจ้ะ
เหมือนเดิม ผมก็ไม่ค่อยจะพูดอะไรมากแล้ว <laughs> พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> กินอย่างเดียวอ่ะ
พูดไม่เก่งไม่พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจวะ
อืมหมดใจแหละ <laughs> มุก
<laughs> ลองมาเบิดเบิ้งตี้ล่ะอืม
อืม รักอยู่ นะ ขอลองชิมนี้ก่อนเลย เอามือเลยกัน อันดับนี้แล้ว อือหือ
เป็นไง
เปิดรังเบย
อืม ต้มสี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง เหมือนเดิมตีนไก่ อืม
ไม่เละไปครับ กำลังแบบ กัดออกง่าย
ผักสลัด
ขออนุญาตใช้ช้อนนะครับผมผมไม่ถนัดมือ
อืม แต่เขาถนัดมือ
อืม เก่งใช้มือเลย
เป็นคนที่ไหนเราอะ
นะ
เป็นคนที่ไหนทำไมพูดภาษากลาง หึ
เป็นคน
มาอยู่สารคามก็บอกเล่า
เป็นคนภาคกลางครับผมเป็นคนฉะเชิงเทรา มาพูดภาษากลาง
เป็นคนทุกที่
โอ้โหของกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาคร
<laughs>
<laughs> อยู่ทั่วไปหมด
มีบ้านหลายที่
ครับ แล้วก็
ล่า ล่าสุดอยู่ที่ไหน
สารคาม
<laughs> อืม อืมขนมจีนเนี่ย
อ่ะ อืม
มันของแซ่บๆส่งครูกับแนวซาซา อืม
คำใหญ่ๆนะเนี่ย
อ่ะ มีแห้ง อืม อืม เว้ยดีขนาด ผักกาด อืมกินอันเล็กๆอันน้อยๆแบบ
กรอบอยู่
อืม จับใส่แบบนี้นะ หัว หัวปันเมียง ใส่ให้ครบเครื่อง อืม ปุ่มมาที่นี่ อืม
โอ้โหใจเย็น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  ใจเย็นเย็นมันไม่หนีไปไหนหรอก ใช่ไหมครับมันไม่หนีไปไหนเนาะ สงสัยแฟนผมเขากลัวหนี ไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่งเธอกินหรอกมัด
กลัวเธอกินหมดก่อน
เป็นไปไม่ได้
กุ้ง อืม อืม ทำไมน้ำอยู่ตรงนี้เยอะจัง
มันเอียงมาทางนี้เลย
สดน้ำ อืม อืม น้ำมันอยู่เปียก กินผักหน่อย ดีต่อสุขภาพ
จ้า จ้าจ้า เนื้อมันอร่อยเนาะ
อืมเน้นเนื้อเหรอ
อืม อร่อยมากเลย
ถึงว่าแหละ เขาเนื้อเยอะเลย ก็เลย
เดี๋ยวคนดูก็จะอ้วกแตกกันพอดีนะ
อืม อืม แต่มันเป็นอะไรที่ทุลักทุเลนะ
ฮะ อะไรอ่ะ
กินเมนูเนี้ย
รักบุรีกระดูกเยอะ
อืม แต่มันอร่อย
ใช่
ทุกครั้งที่เข้าเมืองอ่ะ เพราะว่าแถวบ้านเราไม่มีขาย
มันมีแต่ว่าน้อยอะ
แถวบ้านผมไม่ขายพี่น้อง งามใดแบบว่า อยากกินอ่ะต้องเข้าตลาด ไปซื้ออยู่ในอำเภอใช่ไหมเอาอีหลีเด้ มันนอกมันนอกบอกตรงๆ อืม อืมคนหนามันขึ้นมามัน หลายแห้งเลยนี่ มันทับกัน คุณล่ะ เออ เท้าล้วนๆ มันบ่ปากบ่เว้าได้บัด
เผ็ด พูดไม่ออก
หืม
เผ็ดพูดไม่ออก
อืม ไม่เผ็ดเลย
อืม น้ำหมดไปแล้วแก้วหนึ่ง ยิ่งกินน้ำเย็นเหมือนยิ่งเผ็ดเข้าไปใหญ่ แต่ก็ต้องกิน อืม
เอาล่ะพี่น้อง มันกับสีย่าโพดกับสีคอโตไปรับประทานกันเด้อจ้าตั้งแต่กับฝากแบ่งปันคลิปนี้ ถ้าชอบกดใช่ ถ้าไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ